อะ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะพลังแห่ง AI นะครับในการ เขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ เขียนขึ้นมานะครับเพื่อแก้ปัญหาการ ลงนัดนะครับสำหรับคนไข้คลินิกทันตกรรมนะอันนี้ใช้ตัว Google Gemini เขียนนะครับใช้เวลาอยู่ไม่กี่ชั่วโมงนะฮะได้โปรแกรมลงนัด คนไข้ของคลินิกทันตกรรมเนี่ยเสร็จเลยนะครับลองดูนะครับว่า โปรแกรมนี้ทำงานอะไรได้บ้างนะครับ อ่าโปร ที่ผมดีไซน์ไว้เนี่ยนะครับก็คือสามารถที่จะลงนัดคนไข้นะครับเพราะว่าคนไข้คลินิกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ นัดหมายก่อนเข้ามารับบริการอยู่แล้วนะครับวิธีการลงนัดนะครับก็สามารถที่จะสร้างนัดหมายตรงนี้ได้นะ ผมลอง ยกตัวอย่างนัดวันที่ อ่า สมมุติเอาเป็นวันที่สี่กุมภานะครับ2569อะผมก็คลิกที่ตรงปฏิทินได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มชื่อคนไข้นะ แล้วก็รายละเอียดนัดหมายนะครับวันที่ตรงนี้ก็เป็นวันที่ที่เราเลือกอยู่แล้วนะครับ อ่า ตอนกี่โมงตอนบ่ายสามนะครับบ่ายสามโมงครึ่งใช้เวลาสัก45นาทีนะหัตถการที่ทำก็อย่างเช่น อ่า อุดฟันนะครับ สร้างนัดหมาย อะ อันนี้ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าฐานข้อมูลเนี่ยเป็นฐานข้อมูลในเครื่องนี้เองนะ เดี๋ยวตอนใช้งานจริงก็จะเอาไป deploy บนคลาวด์นะครับ อะก็จะมีตารางนัดหมายขึ้นวันที่สี่กุมภานะครับวันพุธที่สี่กุมภาตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะดูเป็นรายสัปดาห์ได้ตรงนี้นะเมื่อกี้วันที่สี่ใช่ไหมครับ วันที่สี่กุมภา อะก็จะเป็น15:30จนถึง16:15ตรงนี้นะครับ ก็45นาที เราก็สามารถที่จะแก้ไขรายละเอียดได้นะครับเปลี่ยนสถานะการนัดได้นะถ้าลงนัดครั้งแรกเนี่ยนะครับสถานะจะเป็นรอทำนัดนะเพราะว่าที่คลินิกเนี่ยก็จะโทร confirm คนไข้อีกทีหนึ่งนะครับถ้าคนไข้โอเคแล้วเนี่ยก็โอเคตามนัดเนี่ยนะครับก็จะเป็นเปลี่ยนสถานะเป็นยืนยันแล้วนะครับซึ่งสถานะตรงเนี้ยนะครับก็จะถูกสรุปมาอยู่บน dashboard พวกนี้ นะทำให้ พนักงานที่เคาน์เตอร์หรือคุณหมอที่ดูแลคลินิกเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะเห็นนะครับตัว planning work ตรงเนี้ยได้ว่ามีคนไข้ลงนัดมาทั้งวันนี้นะครับหรือสัปดาห์นี้หรือเดือนนี้เนี่ยมีลงนัดกี่คนนะครับมีรอโทร confirm อีกกี่คนยืนยันแล้วกี่คนนะครับยกเลิกหรือเลื่อนนัดเนี่ยกี่คนอันนี้ก็สามารถที่จะดึงสรุปขึ้นมาได้นะครับก็เป็นรายวันรายเดือนรายปีได้นะครับ อ่าสมมุติว่าลองดูในภาพรวมของเดือนกุมภานะครับ ก็จะเห็นรายการนัดทั้งหมดนะเราก็สามารถที่จะย้ายนัดได้นะครับเนี่ยสมมุติว่าเมื่อกี้อยู่วันที่12ย้ายมาวันที่ อ่าสี่นะครับอ่า15:00ก็มาแทนที่ตรงนี้นะครับ หรือ9 โมงของวันที่10นะครับ ก็ย้ายมาอยู่ภายในวันนี้ได้นะ อันนี้ก็คือย้ายในภาพรวมของเดือนนะทีนี้ถ้าเป็นราย week นะครับราย week เราก็สามารถที่จะย้ายได้ เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันมีเวลาที่มันซ้อนทับกันอยู่ เราก็สามารถที่จะกำหนดเวลาใหม่ได้ อะเลื่อนตรงนี้เลยนะ อ่าสมมติย้ายไปสัก5 โมงเย็นนะครับ อ่าหรือกำหนดระยะเวลาใหม่ได้นะ อาจจะทำนั้นไว้แค่30 นาทีนะอุดฟันซี่ง่ายๆ อะ ก็ ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่าที่การ์ดเป็นสีสีอย่างเงี้ยอันนี้ก็คืออยู่ที่สถานะนะครับก็คือรอทำนัดนะก็จะกลายเป็นสีเหลือง ถ้านะครับน้องที่คลินิกเนี่ยโทร confirm คนไข้แล้วนะครับก็จะกลายเป็นสถานะยืนยันแล้วนะครับ อ่าก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ อ่าอันนี้ เหลือสักสิบ45 นาทีนะครับ อ่าสถานะก็เป็น อ่ายืนยันแล้ว อ่ารอสักครู่นะครับ เน็ตช้า อ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าอันนี้อ่าสมมุติว่า ทำคลินิกวันที่ สี่นะครับวันที่สี่ อ่าวันที่สี่เนาะ อ่าสี่กุมภานะครับสมมุติว่าคิวนี้กำลัง กำลังมาอยู่เนาะคิวเก้าโมงเช้ากำลังมาอยู่เนี่ย นะ ก็เปลี่ยนสถานะตรงนี้ได้ว่าอ่าเข้ามารอคิวที่ร้านแล้ว อ่าก็สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น สีฟ้านะครับก็จะคือมารอคิวแล้วหนึ่งนะครับทีนี้ถ้าเข้าไปห้องตรวจนะครับ อ่า อ่าเข้าไปห้องตรวจนะครับ หมอหมอก็จะเห็นหน้านี้เหมือนกันก็จะเห็นว่าคนไข้ที่มารอคิวที่คลินิกกี่คนนะครับมีคิวถัดไปกี่คนแล้วก็อยู่ในห้องตรวจกี่คน นะครับอ่าคุณหมอให้บริการเสร็จนะครับคุณหมอก็จะเปลี่ยนสถานะตรงนี้ว่าอ่าเป็นกลับบ้าน นะครับแล้วก็ไปรอชำระตังค์นะ นะ เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ อะนะครับสถานะกลับบ้านเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือนะครับคนไข้คนนี้เทละ นะ ช่วงห้าโมงเย็นเทนะครับไม่มานะแต่ว่า <clears throat> โทร confirm แล้วนะแต่ไม่ยอมมานะครับ นะก็มาเปลี่ยนสถานะตรงนี้เป็นไม่มาตามนัดนะครับ อะก็จะกลายเป็น สีส้มๆแบบนี้นะทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า อ่า มีคนไข้นะครับที่ที่ไม่ได้มาตามนัดนะหรืออาจจะยกเลิกอย่างนี้นะครับ นะก็จะนับเป็นหนึ่งรายการยกเลิกนะ อ่าทีนี้มันก็จะทำให้คนที่มีหน้าที่ลงนัด อ่าคนไข้ให้คุณหมอเนี่ยนะครับก็จะทำงานง่ายเห็นภาพรวมว่าอ่าในแต่ละวันเนี่ยมีคิวนัดมีสล็อตเวลาไหนว่างบ้างนะครับอ่าหรือภายในสัปดาห์นั้นเนี่ยนะครับ อ่ามี สล็อตไหนว่างให้คนไข้บ้างนะครับเพราะว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยที่โทรมานัดเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีเวลากันนะครับเขาก็จะ อ่า เอาเวลาตเวลาคนไข้เป็นหลักเลยนะครับ เราก็ได้จัดสรรเวลาให้ถูกนะครับ อ่าภาพรวมทั้งเดือนนะครับ ก็จะมีสีบอกสถานะอ่ามีรายการสรุปข้างบนนะทั้งเดือนนี่มีลงนัดสี่รายการนะครับรอทำนัดหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับยกเลิกไปหนึ่งไม่มาตามนัดหนึ่งอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมสรุปทำให้เราเห็นสถานะนะครับของภาพรวมรวมทั้งเดือนได้นะครับอ่า <coughs> ถ้าลงข้อมูลใช้จริงนะครับก็จะประมาณนี้นะอันนี้เดือนพฤศจิกาก็มีตารางนัดเยอะหน่อยนะครับ อะก็ไม่ค่อยอยากให้ดูนะครับเพราะว่าเป็นข้อมูลคนไข้ อ่าก็ประมาณนี้นะครับลองเอาข้อมูลมาลงดู อ่า อยากลองใช้ก็อ่า Google Gemini ช่วยได้นะครับไปลองใช้ได้ อ่าให้มันช่วยเขียนนะครับเอา AI มาช่วยนะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยนะก็จะทำให้เราประหยัดเวลาไปได้เยอะขึ้นนะครับ อืม